สบายดีสบายดีเพื่อนๆ มาอัปเดตเด้อนะซักยาวัคซีนเมื่อวานในเข็มที่สองเนาะ ปวดกล้ามคอ โอ้ ปวดกล้ามคอแล้วก็ไข้แตกออกหน่อยหนึง หากว่าตื่นนี่นะ อืมผมก็ยุ่งคือเก่าแหละยังบ่ทันได้ ไปซาผมอันน่ะ กินยาแอดวิลเนาะ กินยาแก้ปวดอันน่ะ สี่เม็ด นอนแล้วก็ตื่น อ่า <coughs> อ่านั่นก็ยาเนาะอันน่ะก็บ่เป็นหยังดอกสำหรับข้อย เพราะว่าอ่าก็ บางคนว่ามันสิ ไข้แล้วก็นอนแพ้อยู่ก็ อืมธรรมดาธรรมดาก็บ่เป็นหยังหลายบ่เป็นหยังหลาย แบบอันน่ะ โควิดนี่มันเขาจังสิเว้านี่ มันนั่นน่ะ แบบ affect คนต่างกันนะบาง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 คนถ้ามัน ถ้าเป็นเบาหวานบ่เป็นอหย่างแบบโรค ปอดโรคหยัง แบบหันใจฝืดเป็น asthma หยังมันก็แบบอันตรายเนาะ <coughs> เอาก็บ่เป็นหยังเนาะไปซักรถพวกเจ้าไว้ซักรถอ่า safe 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 อืม บ่เป็นหยังดอกคะแนนมันซักแล้วก็ เฮาก็ บ่ติดว่าซั่นซะเพิ่นว่าซั่นเด้ <laughs> เอา anyway อ่า เฮาก็ตื่นเนาะเฮาก็ตื่น สบายดีหมู่คู่ทุกคนเด้อ ฮักแพงกันแล้วก็นะขอบใจที่ส่งตะไคร้ Subscribe เป็นอย่างนั้นแหละ สู้ๆไปพร้อมกันเพื่อนกันยาวไปเลยเนาะโอเคเอาสุขดี